ขบวนสองห้าเก้า
มานะครับขบวนสองห้าเก้านะครับมาในเวลาสี่โมงสิบเจ็ดนาทีนะครับ ต้นทางธนบุรีปลายทางน้ำตกนะครับผม สองเก้า มาในรอบเย็น โหยังวิ่งไปอีกหืมเดี๋ยวโดน เดี๋ยวคันผมว่าอีกอันหนึ่งอะ เฉียวโดนเอา อันตราย
เฮ้ยวันนี้ใส่เสื้อดำเลยวะ
ซ่อมนะครับ สี่หนึ่งสามห้า อุ้ย
ลิ้นลิ้น
แล้ว สองเก้านะครับ เข้าสถานีกาญจนบุรี
เฮ้ย ตรง ตรงหมอเลย